ตู้ล้างรถแบบใหม่ครับไม่ต้องใช้เงินสดในการล้างรถแล้วนะครับเพียงแต่ใช้สิ่งนี้ครับเป็นบัตรทาบ คุณก็สามารถล้างรถได้แล้วครับ ครับผมตู้ล้างรถชนิดตั้งพื้นแบบทาบบัตรครับผมก็เหมาะกับลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการครับเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโรงงานเป็นองค์กรที่ล้างรถเฉพาะสมาชิกมีบัตรสมาชิกสามารถให้สมาชิกมาทาบบัตรล้างรถได้ ครับข้อดีของระบบทาบบัตรก็คือเราลดปัญหาเรื่องหยอดแบงค์ไม่อ่านหรือว่าหยอดเหรียญไม่ได้นะครับเครื่องนี้สามารถรองรับบัตรได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 1,500 ใบขึ้นไป ความสะดวกรวดเร็วสามารถแตะปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยครับไม่ต้องหยอดเหรียญไม่ต้องหยอดแบงค์ไม่ต้องรอยอดขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อไปการจะเอาไปติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากนะครับ1เครื่องสามารถยกไปตั้งหน้างานครับต่อน้ำต่อไฟเข้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ภายใน1ตู้ล้างรถนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ภายในตู้ก็มีปั๊มลมปั๊มฉีดน้ำแรงดันถังน้ำยาโฟมชุดอุปกรณ์ควบคุมนะครับสามารถเอาไปติดตั้งแล้วก็ต่อน้ำต่อไฟใช้งานได้เลยครับผม ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจตู้ล้างรถตั้งพื้นประเภททาบบัตรก็สามารถติดต่อและจากทีมงานเราตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ